ตัวอะไรวะ
ยังไม่รู้เลย รูนสามนะ
เออ มีนารูโตะ อุ้ยผ้าเหลืองว่ะทรงเนี้ย
ใช่
ผ้าเหลือง แบบนี้แสดงว่าไล่เพื่อนอยู่ เชี่ยปั่นเร็วจริงว่ะผมว่าอนาคตน่าจะโดน nerf นะไอ้ perk เหี้ยเนี่ย แต่มันอยู่มาหลายแผ่นแล้วนะ มึงเห็นเครื่องกลางทุ่งไหมปอน
เห็น
เฮ้ยแมวมอง มองค้างเฮ้ยไอ้ทำไมเงียบอ่ะแมวมองค้างแต่เงียบ
เชี่ยเจอกูแล้ว
เฮ้ยกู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 
อะไร
เอาหลงหลงกูไปละ เฮ้ยมันเจอกูอยู่ปอนแย่แล้ว
โอเค
เพื่อนลบ ฟัก เฮ้ยกั้นหน้าต่าง จังหวะนี้โดนค้อน
ต่างเอ็กรูน
กั้นแล้ววะ ไม่ เอา <laughs> มือใหม่มือใหม่ไม่ได้หรอ <laughs> เฮ้ยมือใหม่เป็นเนี้ย นี่กวักมือเรียกเลยเอาเอา Come on bro ปอนกูเล่นลิ้นกับมันว่ะ
โอเค
ช็อตนี้กูซวยเหรอ นี่ไงล่ะมันมันยกมงยกเลื่อย เออยกมงยกเลื่อย กั้นไปดิกั้นก็กั้นไป ผมไม่ว่า
ใครรับมาวะเนี่ย
ลากอะไรล่ะกูโดนอยู่ไม่เห็นเลย กูก็ต้องขอเวในการเล่นหน่อยเพื่อน เฮ้ยจะแตกแล้ว เสร็จเป้า มีอีกแผ่นหนึ่ง ไป ถึงช่วงฤดูเปลี่ยนไม้ เอาปะล่ะเอาปะล่ะต่อเปล่าเฮ้ยเอาอ่ะมันเอากูอ่ะปอน
ไม่ช่วยนะ
ว่าไงนะ
บอกไปเลยไม่ช่วยนะ
แล้วแต่
คงรู้กันนะถ้ามันจับได้ยังไง
วาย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 นี่อ่ะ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  นี่กวักมือเอาดิ
โดนจับได้เนี่ย ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> ถ้ามันทำอย่างนั้นนะ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้อ่า come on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  bro อืม ลายเดิมลายเดิม
เวทละ
กันหน้าต่างกันหน้าต่าง เฮ้ยหลบหลบหลบ กันหน้าต่าง วนกลับครับจังหวะนี้ เฮ้ยหลบหลบใครไม่เกี่ยวข้องหลบไป หลบไปเฮ้ยมันหากูไม่เจอว่ะ เอ้คนเดียวห้าเครื่อง ปอนดูดิกันหน้าต่างกูหมดยัง
หมดละไอเทมหมดละ
เฮ้ยห้าเครื่องว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอวนตรงนี้ก่อน
ลองเปิดฝั่งบ้านนี้
<laughs> เลยติดเลยติดอ่ะติดติดติด
มาเลยฝั่งเครื่องเมื่อกี้
ได้ได้ได้
บ้านนี้ละ
อุ้ยหมดว่ะปอนหมดก๊อกว่ะ
ไม่เหลือละบ้านใหญ่
เฮ้ยมีอีกแผ่นหนึ่งมีอีกแผ่นหนึ่งข้างหน้าทันทีเหอะ สวย หลบเพื่อน What the fuck กำลังไปประตู มันตามกูหยิกเลยว่ะเปิดประตูยัง
เพื่อนเปิดแล้ว
ไม่ทันหรอกจังหวะเนี้ยเปิดเปิดเปิดสมาปอน เป็นไง <laughs> โดนกูไปดิ
เราดูดิมันมี perk อะไรบ้างวะสงสัยวะ
perk เดียวกูว่านะ เฮ้ยแต่มีรูนไหม
อันนี้แหละ